Triple Unit วันนี้เสนอตอนคำต้องห้าม
มันไม่เห็นเถิบมาสิ
อะไรวะไม่เห็นคุณปาร์คเฉย
อ๋อเดี๋ยวเป็นแขกรับเชิญเดี๋ยวออกไปก่อน
เอาไปก่อน
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Triple Unit นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ TIME
ที่ไหนอะ ตึกอะไรอะ
ตึก Data Center
Data Center ค่ะ
นี่เรามาทำอะไรกันเนี่ย
มาเล่นเกม
เกมอะไร เกมอะไรเอ่ยวันนี้เล่นเกมอะไรกัน
เกมทายคำไม่ใช่อะไรอะคำต้องห้าม
นี่ เคยเล่นเกมนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย เอ้ยเคย
เคยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าเป็นให้พูดคำนี้ออกมาให้ได้แต่ว่าเป็นเวอร์ชันแบบภาษาอังกฤษอะ
โอ้โห international ด้วย
เอออินเตอร์
โอเคครับคุณเม่นครับ
ครับ อือหือ
ใส่หมวกรอไว้แล้วใส่มงกุฎรอไว้แล้ว
ใส่ไว้รอแล้วครับเนี่ยพร้อมแล้ว
วันนี้มั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะเกมนี้
ครับ ยังไม่มั่นใจเลยครับยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับเนี่ยโอ้โห ต้องลองดูแล้วว่าเขาเล่นยังไงกัน
ใน ทุกคนครับวันนี้เรามีอะไรครับวันนี้ แขกรับเชิญพิเศษนี่ ขอต้อนรับคุณ Plugfire นะครับมีเสียงปรบมือ ไม่เดี๋ยวใส่เท้าให้เดี๋ยวใส่เท้า นี่วันนี้แขกรับเชิญนะครับเป็นคุณปักนะครับเป็น FC ช่องเรามานานหรือยังครับเนี่ย
ติดตามตั้งแต่30 ปีที่แล้วแล้วครับ
เดี๋ยวช่องเพิ่งทำไม่ถึง
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ปีเดี๋ยว เอ๊ะยังไง
อายุยังไม่ถึง30เลย
รวมเวลาที่อยู่ในคุกนะครับ
ฮะ
อ่ะ เขาเป็น FC ที่ว่าดูช่องเราทุกตอนเลยนะ
อืม
อย่างตอนล่าสุดเนี่ย พูดซิว่าพี่เม่นพาใครมา
คือ
สาวๆครับ
นี่
โอ้โหเขาดูจริงเขารู้จริงนะเนี่ย
เขารู้จริงเลย
กลางๆคลิปแล้วนะเนี่ย
โอเคครับวันนี้พี่ปักมาเล่นกับเราด้วยถ้าพร้อมกันแล้วกติกามีอยู่ว่า
สำหรับกติกาเกมคำต้องห้ามนะครับหนึ่งเลยก็คือให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับจับฉลากแปะคำต้องห้ามบนหน้าผากของเพื่อนแต่ละคนนะครับโดยที่แต่ละคนเนี่ยจะไม่รู้คำต้องห้ามของตัวเองนะครับ ส่วน2นะครับใครที่หลุดพูดคำต้องห้ามของตัวเองนะครับจะต้องโดนทำโทษนะครับแล้วก็3นะครับผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายคือผู้ชนะเกมนี้ครับผม
มาทุกคนครับ หยิบกระดาษเลยครับหยิบตรงไหนก็ได้ โอเคพี่ปั๊ก แปะกระดาษนี้ แปะบนหัวเลย พี่เม่นก็คือคำว่าโอเคทุกคนเห็นแล้วนะครับอ่ะพี่เม่นแปะให้ทำ อย่าให้ทำเห็นนะ
อืม
ระวังนะ
ไอ้ตัวรู้มาก
โอเค ไปทำแตะให้พี่ปั๊กอย่าให้พี่ปั๊กเห็นนะครับ
อ่า
เอ๊
งั้นเรามาเริ่มกันเลยพี่ปั๊กเริ่มก่อนถามเลย
ปกติชอบกินอะไร
กินของหวาน
แค่นี้เหรอ
เอาต้องถามยาวๆเหรอ
โอเคอ่ะถามพี่เม่นถามพี่เม่น
ปกติเม่นกินอะไร
ปกติเหรอถ้าตอนเที่ยงก็กินข้าวยำไก่แซ่บนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอ้ยแพ้
จริงปะเนี่ย
ข้าวยำไก่แซ่บอะไรอย่างนี้ อะไร ไม่ต้อง
โอ้แพ้คนแรกเลย
สุดยอดสุดยอด
โอ้
เริ่มก็แพ้แล้วอะไรวะ
โอ้โหคุณปั๊ก
เก่งนะเนี่ย
เก่งนะเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่ปัง
ปกติพี่ปักไปเตะบอลที่ไหนคะ
ที่ไฟฟ้าครับ
อ๋อไปกับใครอะพี่ปัก
ไปกับเพื่อนๆ
แพ้แพ้แพ้
หนูชนะ
โอ้โห
เราจะเฉลยเลยไหมหรือยังไงยัง
รอบแรกเป็นไทม์ชนะโอเคไทม์บทลงโทษบทลงโทษนี่ก็คือบทลงโทษนะครับสำหรับผู้แพ้อ่ะผู้ชนะริมเลย
มันจะไม่มีตาหน้าแล้วนะ
ไม่เราต้องรีบชิ่งก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้กินไงตาเนี่ยต้อง
อ๋อ
ให้มันหมดกล่องก่อนก่อนที่เราจะได้กิน
พี่ปั๊กกินก่อนเลย โอ้กินสบายจังต่อไปตาพี่เม่นกินครับ
นี่
เคยกินมาแล้วตอนหมางับอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยกินแบบ
รอบต่อไปเดี๋ยวผมเล่นด้วย เดี๋ยวผมเล่นด้วยนะครับทุกคนหยิบเลยครับ
ใครทำน้ำเปียกเนี่ย
เที่ยวคำนี้ ปักหยิบ
ตายเลย
เฮ้ย
นี่นะครับคำพี่เม่นนะพี่เม่นติดให้ทำเลยครับ
เนาะ
ยากอยู่ไหม
ไม่อันนี้ไม่ยากนะ
ไทม์ติดพี่เม่นไทม์ติดพี่ปัก เฮ้ยกลับหัว เดี๋ยว
ได้อยู่
ให้ปักติดผม พี่มองไม่เห็นนะพี่มองไม่เห็นนะ
ยากอ่ะ
พี่ไม่มองนะพี่ไม่มองนะโอเค เริ่มกันเลย
คิดว่าพี่เมนชอบกินอะไรบ้าง
ชอบกินชาเย็น
เข้มเล่นเกมเก่งมากเลย
ไม่เคยเล่น
พ่อแม่เม่นทำงานที่ไหนเหรอครับ
ทำงานที่ทำงาน
นี่
อ๋อ
ปกติเวลาเรานอนที่บ้านเนี่ย ตอนเด็กๆเรานอนกับพ่อหรือนอนกับแม่
นอนกับแม่ จริงไหมเนี่ย จบเร็วขนาดนั้นนะ
ปกติ TIME อ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะน้องเรียก TIME ว่าอะไร
ก็เรียกว่า TIME
เหรอ จริงไหมเนี่ย
ไม่บอก
ถ้ามีคนมาชมเข้ม
อืม
เยอะๆอย่างนี้เข้มจะตอบเขาว่าไงครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ฮะจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เอ้ยลืม
ใช่
ลืมคิด
ไม่คิดว่าเข้มจะตอบ
โอ้ย ขอบคุณนะครับผมโดดนะ
พี่เข้มกับพี่เมนใครเล่นเกมเก่งกว่ากัน
ไม่มีหนูเก่งที่สุด
โคตรเก่งเลย
โอ้โห
พี่เข้มกับพี่เมนใคร กินเก่งกว่ากัน
หนู อยู่แล้ว วันนี้หนูไปกินหม่าล่ามาหนูกินแซงสองคนนี้
อยากแล้ว
เป็นไงเป็นไงเล่นไม่ออกเลย
ทำเอาคืนเลยทำเอาคืนเลย
พี่เข้มกับพี่เม่น
หมดแล้ว
เอ้า พูดคำว่าพี่
อ้าว
เรียบร้อยพูดคำว่าพี่นะครับพูดคำว่าพี่
จบแล้ว
โอเคพี่ปักชนะครับพี่ปัก
ไม่ พอแล้ว
เดี๋ยวผมเองตามกินได้
โอ้โห อย่าให้ผมดิ
ไม่ไหวอะ
ก่อนจะได้เหลือเลยเนาะ เค็ม
กินอีกแล้ว
อือหืออือหือ
โอเคตาต่อไป
เอาใหม่ทำใหม่
ทำใหม่ครับหยิบเลยครับหยิบเลย
จะโดนผมเนี่ยนี่ไม่ข้าวเหนียวเนาะ
โอ้โห
อ่ะ น้ำมีมันเนี่ย อือหือ
โอเคครับ
เฮ้ย
อะไรเหรอ
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
นี่พี่แพ้แล้ว
ยังไม่เลย
ถือว่าเริ่มแล้วก็ได้
ยังไม่ได้ปั่นเลย
มาไวไปไว
ไม่ต้องดำเนินรายการแล้วไหมเนี่ย
มาไวไปไว
เดี๋ยว ครับนี่ก็คือโดนแล้วอะไรวะเนี่ย
ทำงานที่พี่เข้มสั่งเสร็จหรือยังครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เม่นเชื่อไหมเม่นคิดว่าไง
เรียบร้อย
คุณแม่งก๊อป
เฮ้ยขี้โกง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ถามเลย
น้ำทามเลยเหรอ อืม ผมปักถามไปแล้วว่าผมจะต้องเปลี่ยนคำถามให้แหวกแนวหน่อย อะไรดีวะ ยังคิดไม่ออกคุณ คิดไม่ออกอะ
ก็กลับไปคิดก่อน
กลับไปคิดก่อน
อย่าคิดไม่ออกอย่าคิดไม่ออกก็กลับไปคิดก่อนกลับไปคิดก่อนนะ
ยังคิดไม่ออก เออ
โดนเกมเลย
พี่ปักว่าตอนพี่เข้มทำงานเป็นไงบ้างคะ ตอนทำงาน
ก็ ดี
ก็ดี แบบตอนทำงานเขาชอบทำอะไรบ้าง
เล่นเกม
เดี๋ยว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 นี่กูออกอากาศได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
ไม่เขาทำงานดีใช่ไหม
สอน สอนงานน้อง
อ๋อ
ผมเป็นคนยังไงเอางี้ดีกว่าพูดผมเป็นคนยังไง
เออเป็นคนยังไงพี่เคยเป็นคนยังไง
ผมเป็นคนยังไงพูดตรงๆเลย
ๆขยัน
เข้าใจนี่รู้อยู่แล้วขยันอยู่แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อ่ะ
มีอะไรอีกผมเป็นคนยังไงมีอะไรอีก
ทำงานเสร็จไว
แน่นอนผมทำเสร็จไวอยู่แล้วอันนี้ใครก็รู้
อืม
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเคโอเค
เรียบร้อยอ๋อเรียบร้อยอีกแล้วเรียบร้อย
เราถามบ้างอะ ถ้าเราไม่ถามเดี๋ยวผมถาม
ถามเลย
เสร็จจากนี้เราไปไหนกันต่อดี
กับคอนโดเลย
ไม่ไปที่อื่นก่อนเหรอ
ไม่รู้นะ
แม่
รู้นะ
ปกติเวลาเราเรียนหนังสือเราจะดูหนังก่อนหรือว่าจะทำการบ้านก่อน
ไม่รู้นะรู้นะ
<laughs> ตอบพี่ด้วย
เวลาเล่นเวลาอะไรนะ
เวลาเราเรียนหนังสือ
เรียนเสร็จใช่ไหม
เรียบร้อย
เฮ้ยหนูรู้อยู่แล้วว่าคือคำเนี้ยหนูเผลอพูดอ่ะ
เรียบร้อยเอา
กินกี่แก้วเนี่ยผมสามแก้ว
โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ไม่เห็นไงว่ามีเท่าเยอะอย่าง
ไม่เห็นแต่บีบบีบแบบ
นิดเดียวก็พอครับโอเค
ว่า
อุ้ย
เกมที่4นะครับคุณปักเป็นคำนี้ ทามเป็นคำนี้ พี่เม่นเป็นคำนี้ ผมเป็นคำนี้
คำนั้น
โอเค เริ่มกันเลย
คิดว่าน้ำนี้ไม่มีประโยชน์เพื่ออะไรเลยเหรอมีเพื่ออะไรไหม
ไม่อร่อยเลย ไม่ แล้วพี่เข้มคิดว่าน้ำเป็นไงบ้างคะ
น้ำเนี่ยพี่ว่ามัน อะไรนะ
ใช่ไหมเมื่อกี้เขาพูด
โอ้
พี่ว่า
ร้อยแล้วเหรอหนูแค่
อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อย
ทำไมมัน
รับสายแป๊บเดียว
พี่ว่า
อะไรวะเนี่ยทำไมมัน
มันง่าย
โอ้
ง่าย
นี่เราชอบออกกำลังกายเราทำไปทำไม
ไม่บอก หนูรู้แล้วคำเนี้ย เพราะว่าสุขภาพดี
มัน
อ๋อ
หนูรู้แล้วคำเนี้ยหนูว่าหนูเดาได้แล้วแต่เมื่อกี้
แล้วมันเพื่ออะไร
เพื่อสุขภาพ หนูไม่รู้ หนูรู้
ตอบนะ
โดนเพื่อสุขภาพ
โอ้ยโอ้ยแล้วพี่ไม่ติดผมหนูอ่ะ
เอา ถามบัฟคือเลยบัฟพี่ปักเลย
พี่ปากว่าพี่เม่นเนี่ยชอบกินอะไร
ไข่เจียว
กับ ชาเย็นได้ไหม
อะไรนะ
ชาเย็น
น้ำปั่น
น้ำปั่นพี่เม่นไม่เคยกินเอากินอยู่
อ่ะ โอ้ยภูเขาไฟ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อืม ใช่
เมนชนะโดยปริยาย
เต็มเต็ม
เป็นชนะดีใจไหมครับพี่เม่นดีใจไหมครับ
เยอะใจผมคือคำว่าอะไรอ่ะขอแบบนี้หน่อยดิ
How นี่มันแปลว่าอะไร
อย่างไร <laughs> ใช่ไหมยากอยู่นะเนี่ยถ้างั้นอ่ะ
เออยากอันนี้ยาก
ยังไง
โอ้ยังไงโอ้ยากอยู่นะ
อย่างไรเออยังไม่เอาคืน
เอาแล้วเทให้ตัวเอง
ปักไม่มีแก้วแล้ว
พอแล้ว
เหลืออีกตาเดียวแล้วตาหน้าตาสุดท้ายแล้วเหลือสี่คน นี่คำพี่ปักนะครับ นี่คำน้องทามนะครับ อันนี้พี่เม่นนะฮะ อันนี้ผมนะครับผมไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นโอเคเริ่มก่อนเลย
ง่วงไหมอะ
ไม่ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
หลับในที่ทำงานแล้ว
นอนกลางวันมาแล้ว
อ๋อ นอนตอนไหนอ่ะพี่ปัก
กินกินน้ำดอยคำนี่ก็ตื่นแล้ว
อ๋อ
อยากไป ประชุมกับผมไหมครับพรุ่งนี้
ไม่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไม่รู้ ยังไม่รู้
เอ้า
กรุ๊ปไรเดอร์มีเพลงอะไรดังบ้างครับเข้ม
สมสาร
สงสารของโลโซไหมเหรอ
ปกติพี่ปักนอนกี่โมงอะ
อ่าฮะ2 ทุ่มก็นอนแล้ว
โอ
โอ้โหนอน้ไว
เออนอนไวเหรอ
แต่วันหยุดก็จะนอนดึกหน่อย
อ๋อก็จะหลับดึกอะไรอย่างงี้
ดึก
วันที่สี่วันที่สี่คุณมาทำงานปะ4 ธันวา
4 ธันวายังไม่ถึงเลยจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ เอาเดี๋ยวก็ต้องรู้ล่วงหน้าก่อน
โอ้ยผมคิดไม่ทันหรอกวันนั้น
สี่ธันวา
ฮะวันที่ห้าคุณมาทำงานไหม
น่ะ วันที่5
อืม
วันพ่อ
วันที่ห้าวันพ่ออะ
ดูก่อน
ฮะ
ดูก่อน
ดูทำไม
เอาแล้วคุณมาทำงานไหม
ไม่มา
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูก่อน
ปกติเม่นไปตัดผมร้านไหนอะครับ ตอนไหน
ร้านตัดผม
ตัดผม
ตัดผมโอ้
ตัดผม ตัดผมนะครับตัดผม
ผมเออผมพี่ไม่ได้พูดกับ TIME จริงด้วยใช่ TIME ถึงว่าเล่นเล่นยาก
เออ ใช
เจอตัดผมก็ไปไม่เคยเจอมุกใหม่ว่ะโหดจัด
่
วันนี้พี่เปิ้ลสอนงานหนูเป็นยังไงบ้างครับ
เจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋วเลยนะ
สุดยอดเลย
แล้วพี่พาไปกินหม่าล่าเนี่ยอร่อยปะ
สุดยอดเหมือนกัน
เรากินอะไรไปบ้างอ่ะ
กินน้ำกระดูก
น้ำกระดูก
น้ำกระดูก
น้ำกระดูกหมูซุปกระดูกหมู
ใช่เหรอ
ใช่ อะไรอ่ะ
วิธีแก้ง่วงที่ดีที่สุดคืออะไร
ฝัน
ไม่ใช่ฝันดิมันจะฝันได้ยังไงเล่าไม่เอาไม่เอา
อ่ะ ออกไปวิ่ง
ทำไม่จริงนะทำไม่จริงนะถ้าแง่ง่วงเลยไปออกไปวิ่งอ่ะ
วิ่งทุกวัน
คำนี้เขาน่าจะพูดแต่กับคุณนะ
เอ้ย น่าจะเดาได้ละ
จริงป่ะ พูดว่า
นะ
ใช่ครับ
ยังยังยัง
เฮ้ยยังไม่โดน
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ใช่เหรอ
อ่ะตาเรากลับมาที่คำถามเดิม
อันนี้เราจะหยุดกันตอนไหนนะ
ฮะ
เราจะหยุดกันตอนไหน
เมื่อไหร่จะเลิก
ไม่รู้
เมื่อ
นี่คือยิงยาวเลยนะถ่าย
เล่นไปเรื่อยไม่
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
ต่อ
มีหยุดเลยใช่ไหม
ไม่มีหยุดแล้ว
non stop
เฮ้ยพูดอะไรวะ โอ้โห เอาไงดีสองคนนี้
ข้าวผัดกับคะน้าหมูกรอบชอบกินอะไร คือมีอะไรคะ
คะน้าหมูกรอบ คะน้าหมูกรอบครับ
พี่ว่าเขารู้แล้วแหละผมว่าเขารู้แล้วแหละจริงๆตามบัฟคืนบัฟคืน
ระหว่าง
ต้องยอมนะ
ยอมไหมครับจะยอมไหมครับ คุณจะยอมไหมครับ
ยอมครับ
โอเคถือว่าตานี้ชนะคู่แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับถาม
สนุกค่ะเกือบตอบไม่ตรงคำถามแล้วนะติด
ชนะ <laughs> นี่วันนี้ถือว่าเก่งมากเลยครับเนี่ยน้องคนนี้
อ้าวว้าว
เป็นยังไงบ้างครับพี่เม่น
อื้อหือสนุกมากเลยครับแพ้ไปหลายรอบเหมือนกัน โดนแต่คำที่ผมชอบพูดทั้งนั้นเลย
พูดออกมาเองด้วยนะไม่ได้บัฟใคร
พูดออกมาเองเลยเขายังไม่ต้องบัฟเลย
โอ้โห เป็นไงบ้างครับแขกรับเชิญ
ก็
Plugfire
สนุกครับแต่อยากเล่นกับเข้มเยอะกว่านี้หน่อยเข้มตายไวไปหน่อย
โอ้โห ไว้เดี๋ยวผมชวนมาอีกเรื่อยๆนะ
ได้ครับยินดีครับยินดี
สุดท้ายนี่อย่าลืมอะไรครับ
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
บ๊ายบาย
You keep me up, my heart is beating up and down, spinning round and round. Just like my pearl is burning on the ground. If you're down with me, then let's ride, let's ride. Can't nobody stop it, that's right, that's right. And my adrenaline is racing up and down, spinning round and round. Hit the pedal to the ground, listen to the sound, listen to the sound.